กิจกรรมความเตรียมพระพิธายศติกีฬาครั้งที่53วันที่1มกราคม2 5งหกเคมแสนสแก้วเจบัดนี้เป็นครั้งที่53ตรงวันที่1มกราคม2 5งหขอบเจ้าในความสสนสกแก้วก็เป็นวันจาสรสัตยาพุะทุบุญถวายพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา และเป็นอาจารย์วิชาเดชองค์พระความประดิษฐเจ้าองค์ปู่สตเรดชรุน,หล,น,นดดหลวงปู่บัญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทียวพระรา้าทั้งหลายโปรดจงมานมูลนัน,นในการสวดทายาของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระตาะตายครูบาอาจารย์และเทียวพระราทั้งหลายโปรดจงบูรณานให้ทิ่ของข้าพเจ้าปเป็นสัมภาระที่คุณแก่การสวดทายาบนต่อไปบุตรเดจทูลเทวดาสมัญตาจักรเลโซอัตระเชนตุเทวดาสถาบันมุนีลายจิตสันตุตะกามกทัง สักเคกาเมจารุเปสิลิสิกาลาตาเตจันลิคิวิมานิทิเปรลเตจคาเมตะลุวะนาคเนคิหาวัตถุมิเกิตติภูมาเจนตุเทวัจรธาลวิสเมยักขากันทะพานาคาตึถันตาสันติเกย์มุนิวัตวัจนังสาโทมิทันตุธัมมะสนกะโลยัมพันตาธัมมะสนกะโลยัมพันตาธัมมะสนกะโลยัมพันตาบุตรสวดน้ำมังกรสติกถฐานะหมดตาพุทโธตะโตสัมมาสัมพุทธะน้ำหมดตาพุทโธตะโตสัมมาสัมพุทธะน้ำหมดตาพุทโธตะโตสัมมาสัมพุทธะ วสุสัจจก็ยังสถาที่เมสันังอันยังพุทโธเมสนังวลังอิตินะสัจจวัชินะโตติมีหโตรสะพทานั่นที่เมสันังอันยังธรรมโมเมสนังวังเอิตินะสัจจวัชินะตติมีหโตรสะพทานั่นที่เมสันังอันยังสังโฆเมสนังวังเอิตินะสัจจวัชินะตติมีหโตรสะพทาบทุสุทมหากรุณาธิ นาโถติอาทิกากระถามหากรุณิโกนาถูอัจฉยสัพพปันยังเพื่อต่อปรมีสภาปโตสพุตตมุตตมังเอตินนัสเจ้าวชินะมหนตุสัพพุทธวามหากรุณิโกนาถูอิตายสัพพปันยังเพื่อต่อปรมีสภาปโตสพุตตมุตตมังเอตินนัสเจ้าวชินะมหนตุสัพพุทธวามหากรุณิโกนาถูตุขายสัพพปันยังเพื่อต่อปรมีสภาปโตสพุตตมุตตมังเอตินนัสเจ้าวชินะมหนตุสัพพุทธวา บัมาวมสุเอเมตังเอกังสามียังพักวัดสกีสุวิชติกปิรุสมิงมหาวันนีมหาตาพิฆุตสังคีนะเสถึงมาจากมติหิุพิฆุตีเี่ยวอ่ะอฐาหันตีอัฐาหันตีเถี่ยลบกัลตีตวตะยพีนะทีนี้ปติตายหัตีพ้นตายสัตสนาพิุังขจักรอโคจตุนังสัดเาวัสกัยกานังเทวนังเอตระหุศเอยังโขพควัดสกิสุวิเชลติกะปิรุสมิงมหาวันนีมหาตาพิคุสังคีนะ กรดิงมจมติเหตกุทลคุณเสิภวะอรันติเหตทศหิใจลูกกัดติหตเทวตายพยนะสนนปริตาหุ่นติพจนตางศสนาพิคุณกจจะยานุนะไม่ยิปีนะปวาตินปสังมยามะอุปปะสังนิตรวปกโตสันตเกปเจกหาภาษยมติ อัิโกตาเทวตาสทปินมพลวปุริโสสัมมจีตังวาพังภาษารียภาษาตังวาพังสัมมิยเอวะเมวะสุทาวาสีสุเทววสุอันตาตาพผู้โตปุโต๊ะตงสนักตาเทวตาันตังพิวาเดวะกัมตังอังกัมตังตังุเอกเทวตาพูโตสันนิกิมงกระังปะสิมหาสมมโยปนะตสิมิงเทวกยาสมากตากะตมหายมังทัพมสัมยังกตายาวะประชิตสังตีอธิขวะราเทวตารูโตสันนิกิมังกระดังประสิทธตัตระติ อัรวุปราเทวตตาภูกตัสันกีมังกระถังอภัสสิจิตากีลังจิตวบริขังอินทกีลังอวจะมมีชาติยันติตุถวยมลาอะคูมันตาสนาตาสืสุนัติอัครวประาเทวตตาพูกตัสันกีมังกรังอภัสสิเกจิุังสนังกตาสนเตคมิสันดิปยภูมิปายสังเียงเทวตากยังก้ริบปุเรนเตโพระควาพิคุมุนสีเพนะพิคุยได้สัวะทุทตเทวตตาสันิปริตาหนติถักตังสนาเคู่ังกจัก ยปิเตปคุยสุงฆ์รีธรรทางกาะถัโตสัมมาสัมพุชาติสัพพิปิก็ตั้งังสือปมายวะเทวตาสนิปริตายสงเสรทัพปีไม่ห่างอตรียปิเตปคุยสตินะครับธรรมทานการถนโตสัมมาสัมพุะาติสัพพิปิก็ต้งงปรมายวะเทวตาสนิปริตาพุทธิติเตยทัปีไม่ห่างอตรีอาจิคิตมิพวิโเกนังนานี้คิตยสิมิพวิโเกนังนาน้เทศสิมิพวิโเกนังนมิตั้งนาาสุกรรมนะสิกัุธะก็สิทธิสมิ ทีโลก z, Wolf, day, ัมมนุกัสม yeah. nah. ีธามภมาทัติตายเยติตาคลิปรลังพิตตาสัมหิตาปุถุสิาวสลินาโลมาอังสาพิสัมนโอทรมสาสุทาวิปสัมนาเวลาพิโยปิเจเตตวาวันนี้ก็ฏรดชเวตโตมิสตถาสาวกเกศาสนเตเทวกยาเมตตาเตวิชนทาพิกโวเตจาปะมัคคลงสุตพุทธศาสนาังเตสัมปตุยังมุสานาสังอภิเกสตามัทโงสตังอสสติงสตังอกสตาสังมุสัมัสงอภิเกสตามัทงดิสาสภ ปต้าองต์ตญจะสพังพิญญยะเพราะว่าคิตวนั้นจกุมารโตมันตีนศาสาสเกสนเตเทวะกยาเป็นแต่เตวิชนาตุเปกเอี่ยวหังกิติยิสมิคริหนุปุกโสตาอาสาเวกับมกปิดชวาอิทิมันตุชิติมันตุนวตยิสติโนมาธรรมนานพิฆมุผู้กลังสัพตินังจะสาหาสเห็นตยขันตุหนุทิมันตุชิติมันตนวตยิสติโนมาธรรมนาพิฆมุผู้กลังสัพตินังสาตาคิติสาหัสายขานนะตัวหนุทิมันตุชิติน มรรทมนาเป็นกุมภุคุลังสังติงโกนังอิเจเตโซส萨หัสสายยขนะตัวหน่วยที่มันโตชุดีมันโตโนติยสติโนมรรทมนาเป็นกุมภุคุลังสังติงโกนังเวสสามิตาเป็นเฉศตายขานะตัวหน่วยที่มันโตชุดีมันโตโนติยสติโนมรรทมนาเป็นกุมภุคุลังสังติงโกนังกุมพิโรจนราชคิโกปุปรสันิเวสนางมีอยู่นางสตัสหัสสังยขนะปิรุปัสติกุมพิโรแล์ราชคิโกสอับคัมติงโกนังปุริมนจดีสังราชถ้าแต่ละถูกปัสสติคณะังปัญังทิปติมหาราชยยติโส ผู้ตัดปิดดาบซาโพฮาวิชามองพลายที่มัตัวชุดติมมัตนัตยิสติโนมาทมนาเพพูดาสรงหนังถ้าคินจะติสังราชรุ่นหตปัสติกรมันนังที่ติมารชายิสโปติดาบาโพรนมพาอที่มันตัวชุดติมมัตนัตยิสติโนมาทำมนากมพูดลาสรงหนังปัะจิมันจดสังราชา วิรูปโกโภัสสตินะขทีมหารัชายยศิปุตจาสาภุนมภราอิทิมมันโตชติมันโตนะตยสสิโนมาทมนาพิคุมุพุ่ักสัติวังอุตารันจตีสังชากรโยตปัสสติยะขันที่มหารัชายยศิปุตตะปิจสมาภุนมภาราอิทิมันโตชุติมันโตนะาตยศสสิโนมาทัมนาพิคุมงพุ่ังสบติวังปุริมุติสังนะตะรโระีนะวิรูปโกรโภปิจโรเตมหารตะโ ท้าธามนาอัฏสุวเนึกปีทเวเตสังมยาวิโนทาศคูณเจนิกาตถาเมยกุเตนทูเวตินทุปิภูจวิโพตถาจันทโนกามาสเถโจักกินโนคันทุนิคันทุจัปนาโทปมัญโยจะเทวสุตตจามิติจิตตสืลจักนภูดารุจาชนสโพอาคูเป็นใหญ่สิโคเจ้าเตมพุทธสุรสิทธิ์ติจันยิจราชนกัตพภาษาสะชุปิมทามนาปิกรมพุกนองกินัง อาชาคุณพระสานาคาวีสาราสหัสกากำเมตากุบคาสหายเยเดพียามเมื่อทัตต์ละทาจากคุณขเยสสิโนเอโลนมาโนโคตะบคาสเป็นติงวนังเยนาขรเชสาสารังติทิพทะทิชาปกิวิสุทธิสกุเวยายะสาเตวนะมัชาปตาจิตระสุปันนาอิติเสสนามังอภัยยนตานาขรเชามสสิสุมาโตเขมกาสิพุทโธสันนหิวใจหิวปยันตานาขรสุปนาตัมกังสุพุทังที่ตาขิลาห์ศีนะสุภังกสุราศิตาปัตโลวะสวัสติอิติมตโตยิสัโนุกละกัญชามาปิสมา อัจสุราธานวิคษาวิปจิติสุจิติจับปารโทนมจิสาสันจับรุปเปรปุตนาสเปวิโรจนามกาสันในตัวพลิเงเสนังลหุพนุมปะคมงสมยนใประเทศพระัสจนัอาโปจัที่วาปทวีจตโชยโยตถทัมงวนาวนาเทวสมจิสาสหะเมตตากลกไกกาลุเวิเโนสิตัสสากยสเปรนนตวินทิมตจิติมตนวติยสิโนมันทนานปีกมผู้กุนังเสดจกนัเวทุจัเทวาสริจสมัริเวมัจจนทุมิสัทธิวาจารย์เลกตา ตส,สุมิสัตเทวสุเร่มขูปลุกตตาณตานิปลุกตวากรุณาภรากาพระสนังวสเโกปคัปนิตโตทิเสตักาาตะเป็นตระเวทีมันโตอยเตมันโตนังแตยิสัติโนมันทำมโนเอ้ยมันทำนานพิุกลางเสตินังอาตะขสุทวาสทลัลพุทิการจะรสชาจะอมมาบุพานิพพสนนาสหธรมมจะจุตตาจะนิเชกาสุรยะทิราหัวควนิิโนทิเสติักาาตเป็นนังวินโนที่มันโตอยู่สต็มมันโนังต ตรมนามมาตรมนาสาวลูกิยมาขิดทับปฐุิกาอาคูมัมงุรุสกาอคูวิวเทวเยจัลโรยโตซิโนปาาปกาคูเทวเยสติโนได้สตีแทศตากายาสเปนวินที่มาตัิ่มาตวนนตยส่ิโนมาทมานาปิกมงผู้กนางสดตึงนังทุกกะลุมหาลูนาคูไวขณาสารสกายาพวกมขาอคูเทวเวจักนาแตธรรมต่างกระชามิศกาจะเยสสิโนทยังอคปโนยุทธิศัิสติเสตากายาสเปนวิโน อีกที่มันโตชุดตีมันโตนนแต่ยศสติโนมาทำมานานเป็นกมพุกนังสัติงกนังเข้มตัวสตายมกกตกาจะยสติโนัมบตะกลไม่สียาจุติรจากวนิมาริโนอาควกุมตาะเสีาายะเพนะตัวิโนที่มันโตชุดตีมันโตนนแต่ยสติโนมาทำมานานเป็นกมนังสติกนังแต่เตเยวกายะเพนะนะต่วันนิโนนะมันวะขุงใหญ่จนยิสตสาสหบุชติมัขลังอกขติมันนว่ง คือพระมารรัตน์โตเจ้าปุตตะอิทิมตโตสงอาสันนังรุติโตเจสุภคาสัติงวังตาสพามลุนังมาภามิเติปปปตปปปปมปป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 ิปปปปิปปสปปพปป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 ปพปปปปสปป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 มาวปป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 เสนปป ปาน sociedad, Bref, ta, ını, ินาตะละมาจระสังลรังตวันพีระวังอิทรพุู้กมีโคทนายนยนตัวสวิตจุโคทถุปัจจุรุตที่สงกรโตเสยงเสียแล้จะสัพพังพิญญยะว่าวกิตวันจุมคมตโตมิศัทาสาวเกสันเตมรรสนาปิกาตเตวิชนธาบิโกวติจารสัปะมะ่ลุสุดตัวพุทธศาสนัอวิตรลีปกมุงในสังมปีุสพวิหิตสังเมาเปิตยิสันมติตปิวกติชนตติ ระเสิจุลชัยกรณ์นามมมุสตชัตนาตรัมิกาตชัเธิปฏิเดวานารายมสราสิจิประมาจินไทยจตุโลกังบิกกาท่พุทธาปตุกะกาจสมาชยปสิทธิที่ตเตชยเชนิวเทิอุณี เยเชียคนละตัละนิสัยนไรส่ไม่รู้ละเาพลนันละีชัยะเชียความปิตสมบินากิท่านาคีปีสัจัปตตกรีชยเุนิ้มีตาโวงีชยะเชียสิงีสุธานะมุกชาชยะเชียรุนะมุขสัตตระชยะเชียจปาทินากุักกันดุชยเชียขาจะคนัตตงตกัพรชงสติีหานพะยากรีปาชยเชียวรุนัมุขไยยตาชิตตาจิตตาเินารีปุนธสุธินารีชียะเชียสุขาสุขาชีวิชยเะชียยะตณีตาลีตถาทุกยารชัยยะ เจื้อรคกีลสรบพุชติชาเชี้เชืพระมินทคาเชี้เชื้อราชติราชสัจะเชยเชี้สัพเอปัทวิงสัพพังเชยเชือหันตาปิกพุทธสาวังเชยเชอโมเอมเหสโรหรินทิวาเชี้เชพระมาสลโขเชยเชือนกวุนกุวิรูปโจันทิาวิอินทจวินตโยจากกุวิรูวานุโนปิจักคิวโยจากปัญุนมาลัตาลตะโก อัฏฐรสสามหาทิวาสิทธิตาภาษาอิสติโนสั да รกาสภาชยะรโมขุติชยะธรรมโมจัสังคูจัตสภพปารลจัชยะกิตินัชชยะตุชินัชชยะตติมุตเตอิติณุพุทติชินะุตติชะมะคะลังชโยปิพุทธสัตสืิมโตยัมุสัตจะปปิปโตภิโยโคเสมมันทิเทมโมทิตาชยะตถาภะมะขณาอิสิโนชโยปิพุทธสัตสื่นโตยังมุสัตจะปปิ มโตะรยอโอโคเสมันเทมเสียมพุทมเทียมนตาเชยะตาสืว่าขนาดมิสีโนเชีโยปิดพุทธศาสน์เซลมมตโตเองมรัสสัจจะปับปิดะตโตพระเยโอโคเซมันเมโมทิตาเชยราะาตุปนักขนาดมิสโนเชโยปิดุทธศาสน์เลมโตเองมรัสสัจจะปับปิดมตโตพระเฮียอโอโคเซยมพุทธมณฑโมทิตาเชยรยะธาแม่ข้ขนาดมิสโนเชยโยปิดพุทธศาสน์เซลิมโตเองมรัสสัจจะปับปิ มาตกปเลยอยโอโคเซียมที่มาเทียมมริตาชัยยะตถาสัพพรมขนามิสินชัยตกโพเดียมริสัยยังไอสัยยังนานตะวันโนเอวังตะวันเชียงหิเชียสุดเจิมงเลิประชทีตับังเกตสิบพระวิปุกเลิสิเกยะพูดร่งกับประตูปมุทตุกตังสมักลังปตังกุจิตังสุนมโมุุตตะุตยิตัธรมมเจริญสุระกินังกายเจาังวจกรมักินังปรากนังหุนุกังมุตเตปรกินรกินตะวนัพตเตรกินเรเตียธตุาตุก เพื่อตบพลตัวยีทวสิงธานีที่ตาิกายุกาทาราหุตุกิตาหุตวสัพพารขันตุสัพพตะนังรักขันตุยีนิสาสนังยากรจิปัฒนาตสังสเพปุเรนตุจะเอมโนรัายตตกะริวสตุสาวสาวรากาลกาจูปถวัตตสังนิวาเรนตุจะสัพพธาก็ยาตุกิจจตุขังกิตตุกังอัตถานตุยีทวหังบุตรธรรมะนิยมสตังเอวมีสตังเอกังสาเมียงพกวาสาวธียังวุเหติเชตโตนนะกับปินเตกะตาอไรไดเมตะตะขมข้อ พิกล ah, ัว <Means> ติดพจน์เตติเตตพีกลัวว่าตัวเป็ิ่งผสมความะพุจักอุปทาวาพิเกวิตรักะนังอุปทาวาตะกะนังทิตาวัฏฐะตุถมติตตะธรรมนิยามตะสเปสังขารนิจติลังกาตังตะกะตุปิสุปิจติพิเนมิตปิสุปิจตวะพิเนมิตวะจิกติพิเสติปัญญาเปติตปัทเปติวิละวติวิไิ่ใช่ติตานิกรณติปัทเปสังขารุปติเอสเปสังขารนิจติอุปทาวาพิเกวิตรักะนังอุปทาวาตะกะนังทิตาวัตฏฐะตุ ธรรมะติดตตาธรรมะนิยามตาสัพเพสังขารุกคติตัง่างๆก็ตัพิสุ밋จิติติพิสุ밋ติพิสุปิจิราวพิสุมิตวจิกติเทศิติปัญญปิติปัตตพิติวิโรวาติวิภิจติอุตตานิกลุติตัพิสังขละรุกคติอุปทาวาปิควีตถสกัตตานังอุตุปทาวาตถสกัตตานังสิตาวัตถะธรรมะติดตตาธรรมะนิยามเตยทำ มะนิยามตาสัพเพธรรมาอนตติตังากตัวิสุปิติติปิเมิติปิเสุปิจตวิตะจิกตินทิเศติติปจัปปิติปจัปปติวรวติอิปเยติติอตานิกรติติสัพเพธรรมานตติธโมจักวะอัตตมัต e ิภูตุปสิตังพิโนทุติบทสวดพระธิดาตกษาอติตังนักเข้ามยนที่เป็นังเขนะกตังบุคควไม่ครตามคิดถึงสิ่งนี่ล่วงไปแล้วได้อะไรและไม่พงอภิวงถึงสิ่งที่มาถึงย่ทีจมพกรตังอับป็นจัตนะขตังไม่มา ประจุพลังใจโยธรรมถตตะถายวิปัสสติอสังฆังกัสังปปตังไวธรรมนุโรย์เยพุทธะเห็นอภรรมาเกิดขึ้นเฉพาะเกิดขึ้นเฉพาะในวิถีนั้นอย่างจริงแย้งมื่งก็แก่ของคนพวกคุณอาการเช่นไว้อาจีวะขีตจรมโกชยามตังตะเวความเพียรมีกิจไดที่้งทำวันนี้ใครจะรู้ความตามแบบพวกนี้นางเอน่าฮิโนสังกาติณามาเสน้จนาเพราะการหมัดเพีต่อมัจจุราชซึ่งมีศินามากย่อมมีสำหรับเราเอวังวิหาริมา วิหาริมตะปีงโหรตะมัตตติตังตังเวปัติกรตตุติตันตชิก่กติมวันนี้วันนี้ผู้ถึงหมย่อมเก่าเรียกผู้มีความเพียรอยู่ชินนั้นไม่เกยดขันนวังคือแล้วคือว่าเป็น ยู่ไม่เพียงปติเดวนชมบวตสวซธรรมะาสังวิกับเจวิคณะตะปีสังคารันนี้จะสังเกตกจิตใจและลูปธรรมนมน้าทาน้ำหมตินมันไม่เชื่อเกิดขึ้นเราไปอมีล้าไปสัเป็นสัการุขันัขรกจิตใจแลูปปรรมนมนมาทาน้มดต้นมันเป็นรูปทุนยาตเพราะเกิดขึ้เราวกิเจ็บตายไปตะปีธรรมานัตาสิงห์งัทัปวงทั้งที่เป็นตะารัะไม่ใช่สังขารทั้งหมดต้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวไม่ควรเดาว่าเราว่าของเราว่าตัวของเราเอาัชีวิตต่างคิดของเรื่องเอามุวันเรื่องของต่ของเรื่องเาวตาสต่อ ชีวิตตังเมียนีย้ตังชีวิตของเราเป็นของไปเที่ยงด้วยนางเมีนี้ตังของตายของเราเป็นของเที่ยงก็ตักคุณที่สังเวยังกระโยชน์เจริญร่างกายนี้ไม่ตั้งอยู่นานอีปีอัปปีตาวิญญาุคุณปัจจักญญาณชุโธอันเขาทิ้งสิ้แล้วอาิัยเศสติกแจงนอนดับประวิบซึ่งแผ่นดินก็ลิงขลังหยบดุดน้ำว่าทำไมและทุกฟืนในรถถังขับหยุไมได้อันนี้เจวท่าสังกลาลานังขันทั้งหลานไม่เที่ยงหนออุปภัทาวัตยะทิมิโนมีความเือดขลังมีความเสริมไปเป็นธรรมดา อุปชิตาวนิวเชนติครั้งเกิดขึ้นเราย่อมดับไปตีสังอุปธโมสุโขผลความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายประศึกอย่างยิ่งถ้าเป็นตาม์มารันติจะสัตว์ทั้งหลายนับวงรางตายอยู่มึนศึกยำเลือดทะเลที่ตาแล้ะกลางจะตายถ้าถีบห่างไม่สามมิล้วก็จะตายอย่างนั้นกันท่านทีควีเอธาสังเสทโยว่ามสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีกับเราเลยเบื้อส่วนไม่ตายยังก็จีงก็จีงกุศลังกำบังสัพพียงดีกวตัางเป็นอย่างโนนโมตตุกเสื่อตุกผลโตยีทวาตสัตว์หนึ่งท่านนี้ที่คาตาคาย ตตุรตตุกัมัจะตมาตับสุกตุรตุขะกัมันจะตัวตีอายเกสุกตุรตุกัมันจะตัวแตีอายะกสุกตรตุระกัมัจะตัปีพิศาิยีขาดเปตับดาสุกตุรตุรกัมัจะตัปีอาจารยยุยเยเยตุกตุกัมันจะตัีนักตาดตุะตุตุรกัมัจะตัีเทวตุกะตุรตุระกัมันจะดตปีสามรตินังสัพันโวเมื่อเสดวิชาลวงพ่อทวนมนพิยตัวติมิติว่า โลติท่านก็ถายเทวตาสันติวิหารลววสิีทุเปริคเโพธิ์กเลยติ่งติงแตธรรมธาตุนะพุทธพตุปิตาโสดถึงก็ลติท่าวิหารลวสนราชมัานกกาิเจาพิฆวะสาัมการธรรมเตปตะกขคามาทีสันนิคมจิสลาสัมนปุตตะปุเตเราพระเจยปิดอย่างสัมมาสัมปิยตทธอาทปนิกาในยันุการธรรมัลำปีเตเปรปปิจุกษะกนลตุสกยางถ้าตุจกิรังสตังรมุตธรรมธาตุจะบุคคลาสัมโคโต อร <t od ay |ms|> ิปวิทิเตปสนาหุนตตเปปิปนนพุทธศาสนาสัมัตทังพิสุกเดียววตตุวุฒิภาวยะสตังเป็นทางนิุนิมาตาปิตาจัดังนิจังลัติบตะกังเอวังธรรมนทรัจปชังลัตุตะาทิวตายู่ชนักคถุปะตยินุขาริจปัตยินทีปยสุปปะินกาหุนตุปิปันนโนเอตวัตตจามีสัปะตังยสัมปะังสัพเพเดวานุโมตุสัปสัปสิทิยาทานังตัตตุัตยะตีลังลัคนตุตะพธาพรหมนาปิต โนเดชพังสมรคังรักจตวตัพพุทธนุภาเวนัสติโอตุนี่รังตุสพังสมคัรักาดุจตวตัพมานุภาเวนัสติโอตุนี่ตรังตุสพังสมคัรักันุตวตัพพะังุภาเวนัสติโอตุนี่ตรังตะเปพุทธปรับตาปจิกันจยังมลังอาตะนันจติเรักมันตุตะเปพุทธปรับตาปจิกันจยังมลังอานตะนันจติเชรักมันัโตตะเปีพุทธประตะปจิกัน

ด้วยอำนาจแห่งบุคคลศนีพระเจ้าได้สดทายายพระพุทธมนี้ครับเจ้าขอนำเกล้าอุทิศวัดเป็นพระฤาษกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิกิต์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระเดชสวรรณคายคนที่ส่งแห่งกุศลนี้จงเป็นสัตว์นึ่คลแก่ข้าพเจ้าแก้ข้าป่อภัยุทก่โรคแผ่นตะลายนักปวงให้มีแหล่งและุจริตมังคงเป็นสมาชีอนจบัความว่าไม่มีอดอยากแก่จนขอเย่เมแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมานที่ตั้งมั่นและเพื่อทำคำสอนเองสมเด ผู้ได้นมรตนานสาธุก,การผู้สบุญกุศลน,นี้โปรดประสิทธิปสาทพรน้ำสง่งนุภาพแห่งมงคลประสูนถูกมงคลพระปิตายุทธิ์ศรีนักฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลน้ำปนที่สาสิ่งเหล่านี้จะสร้างขึ้นให้เปีนน่ยมด้วยพราพน,นุภาพเทวานุภาพและเลียทานุภาพอันถึงสิบอำนวยผลให้ประสิทธิมลแก่ผู้ปกครองและผู้ใช้ทุกการเถิน